ในรถสายจ่าเจตครับ
ชื่อเดิมเราชื่อ
จอมมารคือเชฟบุญธรรมครับ
<laughs> ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
17 ปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
170ครับ
น้ำหนักไปปล่อยมาไม่กี่กิโลครับ
58ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
แล้วอย่างไฟต์นี้เราซ้อมอยู่ที่ไหน
อยู่ซ้อมอยู่รถไฟจ่าเจตครับ
อ๋ออยู่ที่จ่าเจตเลย
ใช่ครับ
มีใครเป็นคู่เป้าคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ก็ เพื่อนๆพี่ๆในค่ายครับ
ชอบพวกในค่ายช่วยกันเนาะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ แล้วเราตอนนี้เราไปอยู่ที่นู่นแล้วใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วอย่างวันนี้เราเจอกับ เพชรชลธาร ไม่เคยเจอกันแน่นอน
ใช่ครับ
เป็นไฟต์แรกด้วยใช่ปะ
ครับ
แล้วเราได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ก็สื่อสารครับดูเทปครับ
เขา เขามวยสไตล์อะไรจำได้ไหม
มวยเข่า
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ต้องรอดูบนเวทีครับ
อย่างไฟต์ล่าสุดที่เราต่อยไว้เราต่อยไว้ที่ไหน
ต่อยที่รังสิตครับ
รังสิตวันนั้นเราเจอกับ
เพชรน้ำหนึ่งครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้ครับ
พลาดแพ้เข้ามาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ครับ 124ครับ
114 24โอ้แต่วันนี้มาต่อย 118ถ้าเกิดเข้าไปสอบนี่น้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
24ครับ 18ครับ เพราะว่า น่าจะมาพอดีครับ
จะสบายสบายใช่ไหมร่างกายเราตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ครับผม เป็นร้อยครับ
100%เนาะสมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม ครับ
การบาดเจ็บไม่มี
ครับ
เร็วเย็นนี้พร้อมแจ้งเกิดเลยป่ะ
พร้อมครับ
ต้องพร้อมแล้วเนาะ
ครับ
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ก็เยอะเยอะอยู่ครับ
หลักร้อยได้แล้วเนาะ
ได้ครับ
เราคนจังหวัดอะไรครับ
หนองคายครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้นะ
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายครับ